สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับช่วงดึกๆแบบนี้นะครับตอนนี้นะพรีเมียร์ลีกครับผมออกกฎใหม่แล้วนะแฟนบอลต้องโชว์ Covid Pass นะครับก่อนเข้าสนามทุกครั้งนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมยืนยันว่าแฟนบอลที่จะเข้าชมเกมในสนามครับต้องยืนยันสถานะผ่านเว็บไซต์ของสโมสรพร้อมแสดง เอ็น เอช เอส นะ Covid Pass นะใบยืนยันการฉีดวัคซีนที่หน้างานด้วยนะครับ สิ่งดังกล่าวครับเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐราชอาณาจักรเนี่ยประกาศใช้มาตรการครับแพลน บี นะผมเพื่อต่อสู้กับการแพร่ระบาดระลอกใหม่นะครับซึ่งทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้เปิดเผยความจำเป็นสำหรับแฟนบอลที่จะเข้าชมเกมการแข่งขันนะครับ ตั้งแต่วันพุธที่สิบห้าธันวาคมเป็นต้นไปนะครับก็คือวันนี้นะครับบุคคลที่มีอายุเกินกว่าสิบแปดปีนะครับและจะเข้าชมเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องทำการยืนยันสถานะเกี่ยวกับโควิดผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรครับโดยเป็นขั้นตอนง่ายๆครับที่จะให้แฟนบอลเนี่ย confirm ว่าพวกเขาเนี่ยมีใบฉีดวัคซีนของ เอ็น เอช เอส นะครับหน่วยงานสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือผลทดสอบผลโควิดนะครับที่เป็นลบนับภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ ก่อนเข้าสนามครับแฟนบอลจะต้องแสดง เอ็น เอช เอส นับ Covid Pass นับหรือใบแสดงผลทดสอบเชื้อโควิดที่เป็นลบมิฉะนั้นเนี่ยจะโดนปฏิเสธไม่ให้เข้าชมการแข่งขันนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีอีกหนึ่งมาตรการครับที่จะต้องสวมหน้ากากขนาดอยู่ภายในพื้นที่ปิดของสนามนะครับและยามเดินทางด้วยระบบขนสาธารณะนะครับผม ขนส่งสาธารณะครับต้องใส่แมสด้วยนะครับ สำหรับการชมเกมในสนามครับบนอัฒจันทร์นะแฟนบอลไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากขนาดให้กำลังใจทีมรักนะครับแต่ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยขอความร่วมมือให้สวมใส่หน้ากากตลอดเวลาเพื่อป้องกันตัวเองและคนรอบข้างด้วยนะครับอันนี้คือกฎใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับออกมาแล้วครับ ให้ใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับการที่พวกเขาเนี่ยจะต้องครับโชว์นะครับ Covid Pass นะครับก่อนเข้าสนามทุกครั้งนะครับต้องดูครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับแฟนบอลครับแต่ต้องใส่แมสนะครับตอนนี้มีโควิดรอบใหม่นะครับระบาดอีกแล้วนะครับในอังกฤษ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับสวัสดีครับ